สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาตามหัวข้อเลยนะคะ จะมาแชร์วิธีการใส่ปุ๋ยให้ต้นองุ่นต้นแอปเปิลแล้วก็ต้นฟักแม้วให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ค่ะต้นแรกนะคะที่เราจะใส่ปุ๋ยนะคะก็คือต้นองุ่นนั่นเองนะคะ เราก็ปลูกได้ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ปุ๋ยที่เราจะใส่วันนี้นะคะ ก็จะมี ปุ๋ยเม็ดนะคะ ปุ๋ยเม็ดอเนกประสงค์ หรือว่า all purpose นะ ขั้นตอนแรกเราก็จะถอนหญ้าออกให้หมดเลยนะคะ ทุกคน ไม่ให้มีเศษหญ้าอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็ทำเป็นร่องหลุมเล็กๆนะคะ ห่างจากโคนต้นประมาณสัก10เซนเนาะ แล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยอเนกประสงค์หรือปุ๋ยอัดเม็ดแบบนี้นะคะ ใส่ลงไป รอบๆเลยนะคะ ห่างจากโคนต้นประมาณ10เซนนะ ค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูสปริงนะคะ หรือว่าฤดูใบไม้ผลิเนาะ เราก็จะให้ปุ๋ยเซตแรกนะคะ ก็คือปุ๋ยเม็ดค่ะ ปุ๋ยเม็ดอเนกประสงค์ชนิดนี้นะคะ ก็จะอยู่ได้ถึง5เดือนเลยนะคะ ก็จะมีสารอาหารครบถ้วนเลยนะคะ ก็จะใช้สลับกับ ปุ๋ยน้ำนะคะ ก็คือสาหร่ายสกัดแบบเข้มข้นนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ใส่นะคะ ก็ใส่แค่ปุ๋ยเม็ดค่ะพอใส่ปุ๋ยเม็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาดินกลบรอบๆนะคะ ดินกลบที่ใช้ก็เป็นดินถุงธรรมดาเลยนะ ค่ะ พอ กิ่งก้านสาขาเขายาวกว่านี้นะคะ เราก็จะมาจับเขาพันขึ้นเสานะคะ แต่ตอนนี้ก็รอให้เขายาวกว่านี้ก่อนนะ แล้วก็จะมาทำการตัดเขาด้วยนะคะ ให้เหลือสัก 2-3 กิ่งนะคะ ไม่ให้มีกิ่งก้านเยอะเนาะ ให้ไปเลี้ยงกิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดเพื่อที่จะให้เขาไต่ขึ้นไปนะคะ พันขึ้นเสาขึ้นด้านบนนะคะ เป็นซุ้มองุ่นนั่นเองนะคะ ค่ะทุกคนพอ2อาทิตย์ผ่านไปนะคะ กิ่งก้านสาขานะคะ เขาก็ยาวเฟื้อยเลยนะ แค่2อาทิตย์เองนะคะ ที่เราเพิ่งให้ปุ๋ยเม็ดไปเนาะ ก็ดูนะคะ ยาวไปถึงทางนู้นแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ยาวมากๆเลยค่ะเราเคยทำคลิปเกี่ยวกับการปลูกต้นองุ่นต้นนี้แล้วนะคะ ต้นองุ่นต้นนี้เขามีชื่อว่าโซทาน่านะคะ หรือว่าสายพันธุ์ลูกเกดยังไงลองไปหาดูกันได้ ค่ะ และนี่ก็คือต้นที่2ที่เราจะให้ปุ๋ยในวันนี้นะคะ ต้นนี้ก็คือต้นแอปเปิลนั่นเองนะคะ เป็น two ways apple นะคะ หรือว่าแอปเปิลที่มี2สายพันธุ์ในต้นเดียวนะคะ ก็จะมีสายพันธุ์ Granny Smith นะคะ ซึ่งเป็นสีเขียว แล้วก็จะมี Pink Lady นะคะ ซึ่งมีสีชมพูค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยนะคะ เราก็จะพาทุกคนมาดูนะคะ ดอกเขานะคะ ก็จะ มีลักษณะแบบนี้นะคะ มีดอกบานออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เป็นดอกแอปเปิลนะคะ แอปเปิล Pink Lady นั่นเองนะคะ ก็ออกดอกก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ยาวกว่า Lady Pink ก็คือของ Granny Smith นะคะ เป็นสีเขียวนะ ก็ยังไม่ออกดอกนะ ก็จะมีปุ่มนะคะ ปุ่มแดงๆนะคะ คาดว่าคงจะออกดอกเร็วๆนี้นะ เราก็จะมาใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยที่เราจะใส่ก็จะใส่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะ ก็จะใส่ปุ๋ยเดียวกันกับการใส่ปุ๋ยขององุ่นเลยนะคะ ค่ะปุ๋ยอเนกประสงค์นะคะชนิดอัดเม็ดเราก็จะใส่สักประมาณ3กำมือนะคะก่อนใส่ก็อ่าน ข้อความให้ละเอียดก่อนนะคะว่าวิธีใส่เป็นแบบไหนก็จะพยายามไม่ใส่ให้เยอะเกินไปนะคะก็เขาก็จะบอกมานะคะว่าต้นขนาดนี้สูงขนาดนี้ก็จะใส่ปุ๋ยประมาณเท่าไหร่นะคะเราก็ทำตามนั้นเลยนะคะก็3กำมือก็พอแล้วนะคะแล้วก็ใส่ดินถุงนะคะโรยรอบๆค่ะสายพันธุ์ของต้นแอปเปิลนะคะก็จะเป็นสายพันธุ์ dwarf นะคะหรือว่าสายพันธุ์เตี้ยนั่นเองเนาะก็จะสูงได้ไม่เกิน2เมตรนะก็เหมาะนะคะเหมาะสำหรับปลูกลงในกระถางนะคะกระถางที่ใช้ก็จะเป็นใบใหญ่หน่อยนะ เพื่อให้เขามีพื้นที่ในการเจริญเติบโตนะคะ กระถางนะคะเราก็จะวางเอาไว้ในตรงที่มีแดดนะคะมีแดดเช้าแล้วก็มีแดดบ่ายนะคะเขาชอบแดดเยอะๆนะ ถ้าแดดน้อยเขาอาจจะไม่ออกดอกหรือว่าอาจจะไม่ออกผลให้นะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะค่ะวิธีการรดน้ำของเรานะคะเราก็จะนับ1ถึง30นะคะนับช้าๆค่ะพามาดูความแตกต่างนะคะ2อาทิตย์ผ่านไปหลังจากให้ปุ๋ยนะ ดอกเขาก็จะร่วงแล้วนะคะของสายพันธุ์ของ Pink Lady นะเห็นไหมคะทุกคนก็จะมีผลเล็กๆนะคะออกมาตอนนี้ก็ยังไม่เห็นนะ แต่ก็จะรดน้ำให้ปุ๋ยเดี๋ยวผลเขาก็จะออกมาให้เห็นเองนะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็มีดอกแล้วนะ Granny Smith ในที่สุดดอกเขาก็ออกแล้วค่ะบานสะพรั่งเลย ต้นสุดท้ายที่เราจะมาให้ปุ๋ยในวันนี้นะคะก็คือต้นฟักแม้วนั่นเอง ใครรู้จักกันมั่งคะ ปุ๋ยที่จะใช้นะคะก็ชนิดเดียวกันเลยค่ะปุ๋ยอเนกประสงค์อัดเม็ดนั่นเองนะค่ะต้นฟักแม้วนะคะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะยอดอ่อนๆของเขานะคะเด็ดแล้วเอามาผัดกับน้ำมันหอยก็อร่อยมากๆหรือว่าจะนำไปลวกนะคะจิ้มกับน้ำพริกก็อร่อยสุดๆไปเลยค่ะผลเขานะคะก็ใหญ่มากๆอาจจะนำมาผัดแกงต้มได้ทั้งนั้นเลยเราเคยเห็นคนนำผลฟักแม้วนะคะมาทำส้มตำนะดูน่าอร่อยทีเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าเขามีลูกนะเดี๋ยวเราจะลองนำมาทำดูบ้าง ว่าจะอร่อยขนาดไหนค่ะพอให้ปุ๋ยอเนกประสงค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะค่ะต้นฟักแม้วนะคะปลูกง่ายไม่ยากเลยนะคะอร่อยแล้วก็น่าปลูกมากๆเลยนะสามารถปลูกในกระถางหรือว่าปลูกลงดินก็ได้ค่ะ2อาทิตย์ถัดไปหลังจากให้ปุ๋ยแล้วนะเราจะพาทุกคนมาดูนี่เลย ก็มีกิ่งใหม่ๆนะคะแตกออกมาให้เห็นแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้ก็ ยามเช้านะคะ มา6โมงเช้าเลยนะคะ จะพาทุกคนมาเดินดูสวนนะคะ สวนยามเช้ากับเรานะคะ ว่าตอนนี้สวนเป็นยังไงมั่ง ดอกกุหลาบบานไปถึงไหนแล้ว นั่งจิบชาอุ่นๆนะคะ ยามเช้าแล้วก็ดูดอกกุหลาบ ดอกที่เห็นข้างหลังนี้นะทุกคน ดอก Princess Alexandra of Kent ค่ะ ไปดูกันนะนี่ไงคะ ดอก Princess Alexandra of Kent เขาบานแล้วนะคะ บานเป็นช่อเลย ตรงกลางน่ะเราเด็ดไปแล้วนะ เพราะว่า เมื่อวานโรยไปแล้วนะคะ เขา บานเร็วมากเลย รอบดอกไวมากๆเลยค่ะ ถ่ายด้วยกันหน้าตาน่ารักมากเลยเนาะ ใครอยากจะซื้อมาปลูกนะคะ เราแนะนำเลยกุหลาบของคุณเดวิดออสตินนะ Princess Alexandra of Kent ดูดอกตูมๆนะคะ เขากำลังจะบานนะ อันนี้ก็คือดอกของเขาทั้งหมดเลยนะ ต้นเขา ซื้อมาปลูกยังไม่ถึง 6 เดือนเลยนะ ประมาณ 5 เดือนกว่าๆนะ ก็ แตกกิ่งกระโดงนะคะ อันนี้บานดอกให้เราได้ชมกัน อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ อีกไม่นานเนาะ พยากรณ์อากาศวันนี้นะคะ ก็ น่าจะประมาณเกือบจะ 36 องศาเลยนะคะ เมื่อวานก็ร้อนนะ กุหลาบ บานจนแบบ โรยไปหลายดอกละ อย่างดอกนี้ มีแอบมีแมงมุมด้วย อันนี้คือดอก Earth Angel ค่ะ สวยนะคะ ดอกนี้ ดอกเขายังเล็กนะคะ เราก็มาตัดดอกอื่นๆไปแล้ว เพราะว่า ต้นเขายังเล็กมาก เราเพิ่งปลูกได้ไม่นานนะคะ น่าจะ 2-3 เดือนได้มั้งคะ ทำให้ดอกเขาเล็กนะคะ เทียบกับมือเรานะ ยังเล็กกระจิ๋วหลิวอยู่เลย โอ้ย พามาดู มุมนี้สวยมากเลย ถ่ายกับดอกเดซี่ ดูสิคะ ดอกเดซี่ กับดอกกุหลาบ มันจะสวยอะไรขนาดนี้ ดูสิ แมงมุมก็เต็มไปหมดเลยนะ ช่วงนี้ก็กำลังจะร้อนก็มีแมลงเอ่ยอะไรเอ่ย เยอะแยะเต็มไปหมด นี่ดูดอกไม้จีนค่ะทุกคน นี่นะคะ ดอกไม้จีน บานแล้วค่ะ ดอกอื่นๆก็ ดอกใหญ่ก็กำลังจะบานนะ นี่ไง เห็นไหมคะ เป็นดอกตุมๆอยู่เลย โหดูผึ้งสิ ผึ้งนี้ชอบมาตอมดอกนี้ค่ะ ดอกป๊อปปี้ สวนในวันนี้นะคะ เห็นไหมคะดอก Everlasting เขากำลังจะโรยแล้วนะ ดอก Everlasting ก็น่าจะช่วงสุดท้ายของเขาแล้วค่ะ พอร้อนแล้วเขาก็ไม่อยู่แล้วค่ะ โอ้โห กลิ่นเขานะคะ หอมรุนแรงมาก กลิ่นของดอกนี้นะคะ ดอก Princess Alexandra กุหลาบสายพันธุ์อังกฤษนะทุกคน กลิ่นหอมเหมือนน้ำชานะคะ น้ำชาผลไม้หอม หอมหวานละมุนมากเลย นี่ค่ะ กุหลาบมือใหม่ลองปลูกที่สวนคุณไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ บานทนบานนานใส่แจกันปักใส่แจกันก็สวยทนด้วยค่ะ นี่ เดี๋ยวพามาดู โอ้ พามาดูดอกนี้ เนค่ะ ดอกกุหลาบเนนะคะ ออกดอกเป็นพวงนะคะ กุหลาบเลื้อย ยังไม่มีหนามเลยเราจับกำได้นะ เห็นไหม ไม่มีหนาม จับกำได้เลย ดูดอกเขาสิคะ ดอกเขาเล็กๆนะคะ น่ารักมากเลยนู่น อยู่ทางนู้นด้วยเห็นไหม ดอกเขาจะออกเป็นพวงเลยนะ พวงแบบดกมากๆเลย แล้วรอบดอกเขาก็จะไวด้วย อันนี้ก็ยังไม่ครบปีเหมือนกันนะ กุหลาบบ้านเราเห็นไหมเราปลูกให้เขาเลื้อยขึ้นเสานี้ ก็ฝึกเขาที่จะให้ขึ้นเสานะ ก็ เสานี้นะคะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะ ยังไม่จับพัน เพราะว่า เขายังไม่ยาวพอเนาะ นี่ไง ประมาณนี้ แล้วก็ ค่อยๆพันเขาไปเรื่อยๆนะ ให้ดูดอก ไวโอลาค่ะ บานเต็มไปหมดเลย ดอกไวโอลา ดอกแพนซี่นะคะ หรือว่าดอกหน้าแมวเนาะ ทานได้นะคะทุกคน นี่ไง ดูรีเน่ รีเน่ นี่ไง รีเน่ฝั่งนี้ อันนี้ก็จะให้เลื้อยขึ้นเสาสีเขียวเหมือนกัน ดูดอกเขา โอ้โห ดอกเขาบานสะพรั่งแล้วค่ะ เนี่ยยังเหลือตุมๆอยู่ตรงนี้ยังไม่บานเห็นไหมคะ ก็จะเป็นช่อใหญ่เลย อันนี้โรยไปแล้ว โรยไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ดูช่อนี้ อันนี้ก็กำลังจะบานแล้วค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห เป็นแบบเป็นพวงใหญ่เลยนะ ดอกเยอะมาก ดอกดกมากเลย นี่ไงคะ ดูมือเราสิ สวยมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิดสักปีสองปีเขาคงจะใหญ่อลังการน่าดูเลยเนาะ เวลาเลื้อยขึ้นเสามันก็คงจะแบบ จะแบบว้าวมากๆเลยนะ ก็รอให้ถึงช่วงนั้นนะ ดอกซาเวียนะคะ นี่ค่ะซาเวีย พามาดูดอกกุหลาบดอกนี้ กำลังจะโรยแล้วนะคะ ดอกกุหลาบโกลบันนี่ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ลำต้นเขาแข็งแรงมากเลย กุหลาบบ้านเรายังเล็กอยู่นะทุกคน ยังไม่ครบปีเลยค่ะ แต่ก็อยากจะเห็นดอกเนาะ ปล่อยดอกดูว่า จะสวยหอมขนาดไหนนะ ดอกยังเล็กอยู่เลยเห็นไหม ดูถ่ายกับ ดอกไม้จีน ใครรู้จักดอกไม้จีนกันมั่งคะ ดอกไม้จีนกำลังจะบานแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของดอกไม้จีนกับป๊อปปี้นะทุกคน ส่วน Everlasting นะ เห็นไหม ให้ดู ป๊อปปี้ตรงนู้นแดงๆ ส่วน Everlasting นี่ก็กำลังจะโรยแล้วค่ะ ก็เป็นฤดูของเขานะ แต่ดอกนี้นี่สวยไม่ไหวดูสิ สวยไม่ไหวแล้ว เรเน่ค่ะ กุหลาบเลื้อยไร้หนามนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูดอกนี้มั่งเขามีชื่อว่า Jude the Obscure ค่ะ กุหลาบของคุณเดวิดเนาะ ที่เห็นข้างๆนะก็จะเป็น ดอก Snapdragon ดอกเขาสิคะ ดอกเขาทรงเขาน่าสนใจมากเลยนะ กลิ่นของเขานะคะก็หอมแรงมากเลย นี่นะคะ กุหลาบ Jude the Obscure หอมเหมือนน้ำชาเลย อันนี้ก็แห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตัด ดอกเขายังเล็ก ยังเล็กอยู่เลย แต่เวลาเขาจะบานเขาจะเป็นแบบนี้นะ เป็นทรงแบบ ทรงถ้วยเห็นไหมคะ ดูป๊อปปี้สิ ป๊อปปี้ยืนหนึ่งมากนะคะ ช่วงนี้ บานทนแล้วก็บานนาน พาดูดอกนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอ้โห ดอก Foxglove ค่ะ ถุงมือจิ้งจอก จะยาวไปถึงไหนนะ สูงแบบสูงมากๆอ่ะ ก็ปลูกง่ายนะคะ ดอกถุงมือจิ้งจอกเนี้ย ปลูกครั้งเดียวไม่ต้องปลูกใหม่แล้วนะ ก็เป็นแบบ perennial นะคะ แล้วเขาโรยไปใช่ไหม ก็ตัดให้สั้นเลยเนี่ย ตัดให้สั้นก็ไว้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวฤดูสปริงนะคะ ฤดูใบไม้ผลิปีหน้าเดี๋ยวเขาก็จะบานอีกค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยว พามาดู อันนี้ดอกอะไรนะ ดอกมาดามไมแซกค่ะ มาดามไอแซคนี่ยืนหนึ่งในสวนเราเลยค่ะ กลิ่นหอมนี่คือ number one เลยนะ คือแบบหอมแรงที่สุดเลย ที่สุดของที่สุดเลยนะคะ เป็นกุหลาบเก่านะคะ กุหลาบโบราณนะคะ กุหลาบทำชาทำแยมนะคะ ก็ดอกนี้แหละค่ะ ดูดอกนี้ ยามเช้านะคะ ถ่ายก่อนที่เขาจะร้อน ที่เราบอกว่าดอกเขาเซตที่2นะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะ ดอกเขาจะเล็กนะ แต่เราอยากจะบอกว่าไม่เล็กนะทุกคนใหญ่ยังใหญ่อลังการอยู่เลยนะ แล้วกลิ่นก็ยังหอมมากๆเลยค่ะ โห ดูมุมนี้ เดี๋ยวไปดูทางนี้ค่ะ นี่ไง ไป เดี๋ยวเราอ้อมไปดูนะ โอ้ย ดูป๊อปปี้สิ โอ้โห ดูผึ้ง ผึ้งนี่คือเข้ามาแบบอาบเกสรนะ เข้ามานอนเล่นนะ นอนเล่น นอนเล่นมีความสุขมากๆเลยนะ ก็มี ใยแมงมุม แมงมุมเอยนะคะ ก็ ยังไม่ได้ ทำความสะอาดนะ ถอนหญ้า เพราะว่าร้อนเนาะ อ่ะ ดูมุมนี้ เห็นไหม ดูดอกเขา ดอกเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ดอกของมาดามไอแซค แพรีเอนะ ชื่อเต็มเขา เป็นสายพันธุ์เบอร์เปิลนะคะ สายพันธุ์โบราณเนาะ เนี่ยเห็นดอกกิ่งกระโดงใหม่ๆ เห็นไหม อันเนี้ย เดี๋ยวเราก็จะจับเขาพันนะ ช่วงที่เขาโรยไปแล้วนะ เพราะว่าเขายาวสูงมากๆเลยค่ะ จริงๆก็ไม่ใช่เลื้อยซะทีเดียวนะ ก็ เป็นแบบกึ่งเลื้อยนะคะ แต่เราสามารถ เทรนเขาให้เป็นกุหลาบเลื้อยได้ นี่ค่ะ ดอกเขา ดูดอกตุมๆสิคะทุกคน อ๋อ อันนี้ก็แบบ อันนี้ก็กำลังจะบานนะ ดูสิ สวยมากเลยค่ะ แอบดูตรงนี้ แอบดูในรู เห็นไหม <laughs> สวยเนาะ หอม อยากจะบอกว่า หอมแบบ หอมรุนแรงมาก รุนแรงนี่คือหอมแบบ หอมสุดๆไปเลย กลิ่นแบบ น้ำหอมดีๆนี่เอง ใครมีโอกาสลองซื้อหามาปลูกนะทุกคนไม่ผิดหวังค่ะดอกนี้ สีเขาจะออกบานเย็นบานเย็นนะ บานเย็นแต่สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราหันหน้าดอกนี้ให้ดู โอ้ยเดี๋ยวต้องมาตัดแล้วนะ ดูสิ กลัวใยแมงมุมเนี่ยเห็นไหม ใยแมงมุมอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยก้านดอกเขาจะไม่ค่อยยาวนี้นะคะ โอ้ย อะไรจะสวยเบอร์นั้น ดูสิ ถ่ายมุมกว้างให้ดู จะประมาณนี้นะคะดอก มาดามไมแซก อยากจะบอกว่าไม่มีทางเดินแล้วทุกคน คนคะ เป็นดงป๊อปปี้แล้วค่ะ ป๊อปปี้นี่ก็คือช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงของป๊อปปี้ค่ะ ดูต้นองุ่นของเราสิ มันจะใหญ่อลังการไปถึงไหนแล้ว ตอนซื้อมายังเล็กๆอยู่เลย เดี๋ยวเราจะฝ่าดงป๊อปปี้ เดี๋ยวเราไปดู iceberg กันนะ iceberg ค่ะ Brilliant Pink อ่ะเดินอ้อมแล้วกันนะ ไม่รบกวนผึ้ง ทุกคนดู iceberg iceberg สิคะ โรยไปแล้ว ลมก็แรงมากนะเช้านี้ ดูสิ ดอกตุมๆนี่คือเยอะแยะเต็มไปหมด ดอกตุมๆนี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ดูดอกนี้ กิ่งกระโดงใหม่ๆได้เยอะแยะเลยนะ นี่โรยไปแล้วเห็นไหมโรยไปแล้วก็เด็ดทิ้งเลย อันนี้ก็กำลังจะโรยปล่อยเขาก่อนเดี๋ยวเรามาเด็ดอีกทีนึง อันนี้ก็ต้อง เอาออกเลยนะคะ เดี๋ยวมันเน่านะ เป็นเชื้อรานะคะ เอาไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยว เรามาเก็บอีกทีนึงให้สะอาดเรียบร้อย อันนี้ก็ ทำวิดีโอให้ทุกคนดูก่อนนะ คืออยากให้ทุกคนดูไปด้วยนะว่า กุหลาบ บานไปถึงไหนแล้ว มีดอกไหนบานมั่งดอกไหนน่าปลูกนะ ก็ ไปหาลองปลูกกันได้นะ อันนี้ก็คือแนะนำเฉยๆนะคะ นี่นะคะดอกเขา ดอกไอซ์เบิร์กค่ะทุกคนดูสวนเรามุมนี้สิ สวนจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ สวนนี้ก็คือปีกว่าๆเองนะทุกคน ใครได้ดู คลิปที่เราทำเกี่ยวกับการ transform สวนนะคะ คือเปลี่ยนสวนภายใน1ปีนะ จากสวนแบบสนามหญ้านะ ไม่มีอะไรนะ สนามหญ้าสี่เหลี่ยมแค่นั้นนะ แล้วก็ทำนะ ทำสวนขุดดินนะ ปลูกดอกมงดอกไม้นะทุกคน 5 เดือนนะ 5 เดือนก็ได้ structure แล้วค่ะ ได้สวนแล้วนะ พอครบปีนะคะ ดอกมงดอกไม้มันก็จะใหญ่ขึ้นแบบนี้นะ ปลูกเรื่อยๆนะ นี่ใครชอบจัดสวนก็ ทำได้เลยนะ คือทำได้จริงนะ แค่เราพยายามนะ อยากมีสวนสวยก็ต้องพยายามทำทุกวันนะคะ แล้วเราก็จะได้ผลผลิตแบบนี้ค่ะ คือ ความสวยงามนะ ของดอกไม้เอ่ย อาหารการกิน ผักผลไม้นะ ทำเรื่อยๆนะคะ ทำแล้วก็สนุกด้วยนะ เพราะว่าชอบนะ ก็ไม่ถือว่าเป็นงานเลยนะ เขาเรียกว่างานอดิเรกเนาะ ทำไปก็เพลินดีนะ เหมือนฝึกสมาธิยังไงอย่างนั้น โอ้โห มาดูป๊อปปี้ ป๊อปปี้ยืนหนึ่ง อ่ะ พามาดู ไม้เลื้อยนะคะ เขาชื่อว่าดอกบัว โลตัส โลตัสไวนะคะ เป็นดอกไม้พื้นเมืองของออสเตรเลียค่ะ ดูสิคะทุกคนเป็นไม้คลุมดินนะคะ เขา ยาวมาถึงนี่แล้ว ปลูกให้คลุมหินนะคะ แล้วเขาก็เลื้อยเข้ามาข้างในก็สวยไปอีกแบบเนาะ ดูสิ เขาชื่อว่าโลตัส โลตัสไว หรือว่าดอกบัว ไม้เลื้อยค่ะ นี่ปลูกใกล้ๆ ใกล้ป๊อปปี้ โอ้โห ดูดงป๊อปปี้ เดี๋ยวไปดูดอกที่เราชื่นชอบอีกดอกหนึ่ง กำลังจะโรยละ อันนี้คือดอก Lady Banks นะ จะโรยแล้วค่ะ ดอกเขาไม่เยอะนะคะ เพราะว่าดูสิ เนี่ย ดงป๊อปปี้บังเขาหมดเลย บังแดดเขานะ ผึ้งสิ ผึ้งมาอาบเกสรนะ เหมือนเป็นอ่างอาบน้ำของผึ้งเลยนะ ดูสิทุกคน มาทีเดียว3ตัวเลยนะ ดูมุมนี้ ดูดอกเขา ดอกไอซ์เบิร์ก สวยนะคะ บานเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราถ่ายทำให้ดูเนาะ อ่ะ เหลือบไปเห็นนี่แล้วเนี่ย มุมนี้เห็นไหมคะ เดี๋ยวพาไปดูดอกเจเรเนียมกัน เจเรเนียมแบบเลื้อยนะคะ เขาชื่อว่า มิสเพรินนะคะ แล้วก็มีเซบราลีด้วยค่ะ โห ดู ต้นเดียวนะคะ ต้นนี้ ดูสิคะ ข้างๆก็จะเป็น everlasting ดอก เจเรเนียมในวันนี้โอ้โห ดูสิโรยไปก็เยอะแล้วนะ หุ่นอยู่ทางนู้น คือแบบว่าเป็นช่อเลยนะ เยอะมากๆ ดูสิ ได้ยินเสียงจิงโจ้ไหมจิงโจ้กระโดด บ้านเราอยู่ใกล้ป่านะทุกคนเดี๋ยวเราให้ดู เห็นไหมป่าหมดเลยนะ จิงโจ้นะคะก็จะมาแบบมาเยี่ยมเยียนเราเยอะนะ มาเยี่ยมเยียนทุกวันเลย บางคนอาจจะได้เห็นเนาะบางทีเราก็ถ่ายให้ดูนะช่วงนี้ก็มีโจอี้นะ ก็คือลูกของจิงโจ้นะน่ารักมากๆเลย เขาอยู่ในกระเป๋าแม่เขาอยู่เลยนะ โอ้โหดูสิคะ น่ารักเนาะ มิสเพเรนหรือเซบราลีนี่แหละค่ะก็ซื้อมาพร้อมกันนะ อันนี้ก็เจเรเนียมเหมือนกันค่ะ แต่พันธุ์นี้ก็คือแบบ จะอลังการมากเลย ส่วนอีกพันหนึ่งมันก็แบบ มันโรยไปแล้วนะนู่น อยู่แบบตรงหินสวนผักเรานะ ส่วนตอนนี้คือสตรอเบอรี่เยอะมากเลย เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราพาไปดูเนาะสวนผักตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มปลูกผักแล้วนะ ใครชอบผักก็ รอติดตามด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือสวยไม่ไหวนะคะดอกนี้ คือสวยไม่ไหว สวยมากๆเลยเจเรเนียมปลูกง่ายนะปักชำก็ง่ายนะคะแล้วก็ไม่ต้องดูแลมากเลย ดอกโรยๆอย่างนี้เห็นไหมเราก็เด็ดทิ้งนะไม่ต้องเด็ดก็ได้นะ แต่ดอกใหม่ๆเขาก็ แตกออกมานะเห็นไหมเนี่ยดอกใหม่ๆเห็นไหมนี่เด็ดทิ้งไปเลย เวลาปักชำนะทำยังไง ปักชำนะคะเห็นกิ่งเขาเห็นกิ่งใหม่ๆเขาไหมแบบนี้สมมุติแบบนี้นะ ก็ตัดครึ่งหนึ่งนะตัดประมาณนี้แล้วก็ปักเอาใบออกให้เหลือสัก 2-3 ใบปักลงดินจบ รดน้ำแค่นั้นนะคะก็ได้แล้วนะคะเจเรเนียม ต้นหนึ่งไม่ต้องไปซื้อเขานะคะขยายพันธุ์ง่ายมาก เราเคยทำวิธีการขยายพันธุ์แล้วนะลองไปหาดูกันได้นะคะวิดีโอเก่าๆเนาะ ก็ไม่อยากทำซ้ำนะคะทำแล้วก็ ลองไปหากันดูนะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่ อยากจะขยายพันธุ์ ดอกเจเรเนียมเนาะ เห็นไหมดอกนี้เขาโรยแล้วใช่ไหมคะ เราก็เด็ดแบบนี้เลยเห็นไหม เด็ดทิ้งแบบนี้ แค่นั้นเองค่ะสบายมาก ดูดอกเขาแบบพุ่งใหญ่มากเลยนะ ก็สวยด้วยนะ ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเราก็ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะการรีวิวกุหลาบในวันนี้นะคะกุหลาบบ้านที่สวนของเรานะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ